ตอนแรกนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของลานจอดรถจะต้องมีเสาเข็มหรือไม่นะครับผมทำภาพให้เห็นว่าก่อนและหลังนะครับการอยู่ในกรณีที่เราซื้อบ้านแล้วบ้านไม่มีเสาเข็มนะครับมาดูว่าพื้นลานจอดรถจะมีการทรุดมากน้อยเพียงใดเราจะจัดการมันอย่างไรโดยที่ถ้าเราเป็นการซ่อมแบบว่าเพียงแค่ เอาปูนมาปะข้างๆอย่างเดียวความทรุดมันก็ไม่หยุดนะครับเราก็ควรที่จะต้องรื้อครับแล้วก็ ควรลงเสาเข็มนะครับอย่างน้อยก็จะต้องประมาณสัก12ต้นได้นะครับเพื่อที่จะหยุดการทรุดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่ามันทรุดมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวชมภาพพร้อมกันครับ บ้านนะครับที่เราอยู่กันมาประมาณ 7-8 เดือนครับ ถ้าเราไม่ลงเสาเข็มนะครับเราจะเจอสภาพแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับจะประมาณคืบหนึ่งได้ครับ อันนี้คือสภาพท่อระบายน้ำครับ อันนี้คือท่อ service เรื่องกำจัดปลวกครับ ข้างใต้ท่อน่าจะหลุดหมดแล้ว พื้นลานจอดรถก็หักครับ ก็เป็นสภาพบ้านที่ ลานจอดรถไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับโครงการไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการทรุดตัวครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ตอนแรกนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือพื้นลานจอดรถครับ